สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คอนเทนต์ของเมืองทองทีวีนะครับนี่คือภาพบรรยากาศการเทรนนิ่งประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า มกราคมนะครับนั่นแสดงว่าพรุ่งนี้นะฮะสโมสรเมืองทองของเราจะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมแห่งนี้นี่แหละครับรับมือสโมสร บี จี ประทุมนะครับเป็นโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ สิบเจ็ด ซึ่งสโมสรกิเลนผยองของเรานะฮะ ถ้าเกิดใครจำได้ในเลกแรกนะครับบุกไปแพ้ให้กับทีม บี จี ประทุมณสนามลีโอสเตเดียมมา สอง ประตูต่อหนึ่งครับแต่นั่นก็เป็นนัดที่แจ้งเกิดให้กับปุรเชษฐ์ท่อสนิทนะฮะสามารถทำประตูในนั้นๆได้ด้วยล่ะครับคุณผู้ชมนัดนี้ก็ถือว่าเป็นการล้างตาของสโมสรเมืองทองของเรานะครับแน่นอนชื่อชั้นของตัวผู้เล่นเราเป็นรองนะครับแต่มันก็ไม่ได้แสดงว่าหัวใจของทีมเราจะเป็นรองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นเท่ากันนะฮะใส่หัวใจเข้าไปให้เต็มที่นะฮะมุ่งมั่นเต็มที่เพราะนี่คือบ้านของเรานะครับขุนพลกิเลนผยองรู้โจทย์นี้ดีนะฮะจำเป็นจะต้องใช้ความสามารถเท่าที่มีอยู่นะฮะเล่นให้กับกองเชียร์เมืองทองของเราประทับใจในเกมวันพรุ่งนี้นั่นเองแหละครับคุณผู้ชม โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้อาจจะต้องรอเช็คอาการล้าของขุนพลกิเลนผยองของเราพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นสุพรปีนากาตาโพชาติชายแสงดาวกรวิทยสาผู้เล่นเหล่านี้นะฮะลงสนามในปริมาณที่เยอะมากๆในเกมกลางสัปดาห์ที่เราบุกเยือนอุทัยธานีนะครับก็ต้องรอเช็คอาการล้าทั้งเรื่องของการเดินทางรวมไปถึงการลงสนามสองเกมติดต่อกันในเกมที่เยือนชลบุรีด้วยนะฮะ แต่ก็เชื่อว่าขุมกำลังของสโมสรกิเลนผยองของเราเวลาที่เล่นในบ้านเนี่ยจะสามารถทดแทนตำแหน่งกันได้ละครับ แล้วก็รอลุ้นกันนะฮะว่านักเตะใหม่ที่เสริมเข้ามาในเลกที่สองน่ะจะสามารถโชว์ศักยภาพในช่วงการฝึกซ้อมประทับใจโค้ชโอ๊ตได้มากน้อยแค่ไหนนะครับและจะได้รับโอกาสในการออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในวันพรุ่งนี้หรือไม่อันนี้รอลุ้นกันนะครับ แต่ยังไงก็ตามทีนะครับก็อยากให้แฟนคลับกิเลนผยองท่านไหนว่างๆก็เรียนเชิญมาให้กำลังใจกันได้นะครับจากเดิมโปรแกรมเดิมที่วางเอาไว้นะจะเตะช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับแต่ว่าไทยลีกทำหนังสือแจ้งมาที่ทางสโมสรเมืองทองขอปรับเวลาเร็วขึ้นครับจะลงสนามช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play แล้วก็ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับแหมไม่ค่อยอยากจะเอ่ย <laughs> เต็มปากเต็มคำสักเท่าไหร่นะฮะ พอเกมนะที่แล้วที่ไปเยือนชลบุรีเนี่ยก็ไม่ถ่ายเอาซะงั้นเหมือนกันนะครับโอ้โหเจอแฟนคลับเมืองทองของเราบ่นยับกันเลยทีเดียวแต่เป็นว่าดูทางแอปพลิเคชัน เอ เอส Play นี่ชัวร์สุดนะครับยังไงก็มีให้ชมอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเกมไทยลีกในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็อยากให้แฟนคลับกิเลนผยองว่างๆนี่มาให้กำลังใจกันด้วยนะครับเพราะอย่างเกมที่เราบุกเยือนชลบุรี เอฟ ซี นี่กองเชียร์ชลบุรี โอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับมากดดันมาส่งเสียงโห่ใส่นักเตะเมืองทองของเรานะฮะในเกมที่เราเยือนชลบุรี เอฟ ซี และถัดมาอีกสองวันเราไปเยือนอุทัยธานีนี่เต็มความจุที่สนามกีฬาจังหวัดอุทัยธานีเลยนะครับ ทางสนามนี่บอกว่าเข้าได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จากการที่แอดอยู่ใน location อยู่ในสนามเนี่ยมันเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับกองเชียร์ที่เข้ามาให้กำลังใจทีมอุทัยธานีแล้วก็กดดันนักเตะกิเลนผยองของเราตลอด เก้าสิบ นาทีเต็มๆเลยล่ะครับเห็นไหมล่ะครับประโยชน์ของการเล่นเป็นเจ้าบ้านน่ะมันจะสามารถกดดันทีมเยือนได้อย่างมากเลยล่ะครับเพราะฉะนั้นแล้วแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนสะดวกนะฮะ เรียนเชิญมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับมาก็ใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์นะฮะแล้วก็แสดง document เอกสารในเรื่องของการฉีดวัคซีนหลายคนเนี่ยฉีดเข็มสามกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนใครที่วัคซีนยังไม่ครบก็สามารถที่จะมาตรวจ โควิดแบบ เอ ที เค ที่สนามได้ด้วยเช่นกันนะครับหรือหอบอุปกรณ์ เอ ที เค เนี่ยมาให้เจ้าหน้าที่สนามตรวจให้ก็ได้นะฮะก็สามารถที่จะเข้ามาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราได้ในเกมวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับก็หวังว่าค่ำคืนนี้ขุนพลกิเลนผยองของเราจะพักผ่อนกันอย่างเต็มที่นะฮะรีบๆเข้านอนนะครับพรุ่งนี้มีหนึ่งร้อยใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่ไป หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อที่จะสร้างขวัญและกำลังใจให้กับแฟนคลับเมืองทองของเราหลังจากกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแหมหลายคนผิดหวังในเรื่องของผลการแข่งขันที่เราบุกไปแพ้อุทัยธานีนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็มาแก้มือกันในเกมวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับแฟนคลับกิเลนผยองก็จะคอยเป็นกำลังใจให้กับเหล่าขุนพลกิเลนผยองนั่นเองล่ะครับ